ตอนนี้นะคะทุกคนอยู่กับชมชมชนะค่ะแล้วตอนนี้นะคะ อยู่กับรายการชมพู่อะไรก็ไม่รู้คิดไม่ออก
ยิ้ม
อยู่กับชมพู่
ชม channel นะคะ
ชิโฮ
แต่ไม่รู้ว่าอยู่ในรายการชมพู่กินหรือชมพู่เฟนหรือชมพู่
ชิโฮกุง
How to Review
โอเคค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะมา ชมพู่
อืม
วันนี้ค่ะเราก็จะมา ปิดตาทายรสมาม่านะคะ
มาม่าสองห่อที่พี่คนกินไปตั้งเยอะนะคะ
นี่ก็เป็นรสต้มยำกุ้งน้ำข้นนะคะ อีกรสหนึ่งก็จะเป็น
แต่ก็แพ้เสียดายนะคะ
รส
การอัดคลิปเนี่ย
รสอะไรไม่รู้อะไวๆสำเร็จร
ไม่ควร การอัดคลิปไมู่ควรจะกินก่อนนะคะ
ป ไม่รู้สิคะอ่ะชมพู่ชมพู่ปิดตาคนแรกนะคะอ่ะชมพู่เริ่ม ปิดตาชมพู่เลย มานี่แป๊บหนึ่ง
พี่มัดแน่นกว่าไหม วันที่มัดมดเนี่ย น้องเป็นสาวแวน
อ่ะพี่พี่มัด
โอ้ยหายใจไม่ออก
เดี๋ยวนะชึบชึบ อันนี้ได้ไหม
หายใจไม่ออก
มานี่ช่วย
เห็นไหม
ไม่เห็น
นี่นิ้วอะไร
นิ้วหนึ่ง
นี่นิ้วอะไร
นิ้วห้า
นี่นิ้วอะไร
นิ้วหนึ่ง
ถูกได้ไงอ่ะเนี่ยนิ้วหนึ่ง
โอเคนั่นละ
เอาลงนิดนึงเออ รสนี้นะคะ เราจะให้ชิมแค่รสเดียวนะคะ นี่ค่ะจะให้ชิมรสนี้ค่ะ
รสนี้อร่อยแน่นอน
เห็นเหมือนกันได้ไหมว่าจะแค่ชิมรสนี้จริงหรือเปล่า จริงค่ะเต็มช้อนนะคะหนึ่งช้อนค่ะ
เค็มแน่เลย เอาช้อน
อุ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอืม
อีมอน
แป๊บหนึ่ง
ไม่เข็ดมากเลย
ที่จับไว้อยู่
เขา เนี่ย เขายังไม่ทำอะไรเลยให้ตัวเองเลยนะห้าม อุ้ยชมพู่หกหมดแล้วเอาใหม่เลย เอาอีก อร่อยไหม
อืมไวๆ
เผ็ดปะ
เผ็ด
มากปะให้อ่ะชิมอีก
ไม่มาก และ
ไม่ไม่ต้องกิน
อืม
ลองกิน
อืม ต้องกินอีก หนึ่งสองสาม
หมดแล้วไวๆ
ไม่ต้องกินให้หมดเลย
พอแล้ว
เผ็ดไหม
อืมเผ็ด
เผ็ดแค่ไหน
มาก
จริงเหรอ มันไม่เผ็ดมันไม่เผ็ดเท่านี้ไม่ใช่เห
พอแล้ว
ชมพู่มันไม่เผ็ดไม่ใช่หรอ
รอ
อือหือ
ไอ้ชมพู่ ปัดทำไม
เอาไวๆเร็วๆตอบแล้ว
อ่ะ อีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบอืม เป็นไง
อืมเผ็ด
โอเคถอดเลย ถูกแล้วค่ะไว้ไว้อันนี้ค่ะ
เผ็ดเหรอ
เผ็ดหรอ
มา
ไม่เผ็ดนะ
ตามพี่ต้าบ้าง
มันเผ็ดได้ไงอ่ะ ชมพู่ มันไม่เห็นเผ็ดเลย หืมเผ็ดตรงไหนวะ
ก็พอกินได้ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่
อืมก็ไม่เผ็ดเท่าไหร่
เพราะว่าในนี้มันมีพริกแล้วก็มีคนใส่พริกไปซะหมดเลย
เอ้ามันมีพริกไงแต่มันมีนิดเดียวอ่ะ
เอา
เขาเขาซื้อมายังจะมาแย่งเขากินอีก อ่ะละค่ะวันนี้นะคะก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ เรากำลังแกล้งชมพู่อยู่นั่นเอง
ทำไมวะ
เราแกล้งชมพู่อยู่นะคะในนี้นะคะในซองนี้นะคะมีพริกใส่พริกลงไปเยอะมาก
มีพริก
ขอกินหน่อยดิ อร่อยดี
ใส่พริกลงไปเยอะมากนะคะแล้วเขายังบอกว่าอร่อยอยู่เลย อันนี้ห้ามกินอันนี้ห้ามกินเขาซื้อมาเอง
เร็ว
นี่นะคะใส่พริกไป สองช้อนพูนๆค่ะ นะ
ใส่พริกไปหมดเลยดีกว่า
ใส่ เนี่ยจริงอะใส่พริกไปห้าช้อนพูนๆอะ ไอ้ที่มันกินได้อะ พริกป่นนะ เราเทไปหมดถุงเลยอะ
อร่อยไหมครับ
แต่มันก็ไม่ค่อยเผ็ดนะ
แล้วเผ็ดไหม
ก็
โคตรๆไหม
ไม่ใช่ห้าช้อนพูนๆหรอก สองช้อน ช้อนเท่านี้ ช้อนเท่านี้
น้ำลายไหล
ไป ทำแก้เผ็ดข้างนอกไป
เออแต่อยากจะเผ็ดบอกว่าเผ็ดมากอะแต่อยากกินจริงไปเลยแต่เอาช้อนนี้นะ ปัดฝุ่นบ๊ายบาย